สวัสดีค่ะ ดานะคะ วันนี้เรามา review กันของเราไปซื้ออะไรบ้าง ก็พาลูกไปแวะแมคโดนัลล์นะคะ หลังจากโหลดของเสร็จแล้ว นี่ก็มีผ้าผ้าห่มนะคะ ผ้าห่มนี้หนาสำหรับน้องเอวาโดยเฉพาะนะคะสำหรับเวลาที่เขาหนาว คือในห้องที่นี่นะคะ ค่อนข้างจะเย็น ถ้าเป็นไปได้ก็เลยซื้อเอ่อ bean bag นะคะ แล้วก็ซื้อผ้าห่มตัวนี้ อันนี้ยี่สิบปอนด์นะคะเนี่ยยี่สิบปอนด์ review ยี่สิบปอนด์ที่ B and M นะคะ เดี๋ยวรื้อให้ดูเดี๋ยว book ลูกค้าเอาไว้นะคะ ไม่รู้จะมาไหมนะ ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไร ก็ก็เก็บเงินเอ่อมัดจำไว้นะคะห้าปอนด์เขาไม่ได้เอ่อมัดจำไว้เยอะก็ห้าปอนด์นะคะเผื่อเขาแต่เขาก็โทรมาแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เขาก็โทรมาบอกว่าจะมา เดี๋ยวเตรียมไว้ให้เขาพอดีน้องเอวากำลังกินอาหารเที่ยงนะคะแมคโดนัลล์นะคะ อยู่ เขาชอบกินใส่ไอศครีมนะคะ พวกเขาเรียกว่าไก่กรอบ ไก่กรอบอะไรเงี้ย ชอบจิ้มกับชอบจิ้มกับไอศครีมนะคะเด็ก ดาพาลูกมาทำงานด้วยนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงลูก แล้วก็เราได้สามารถเลี้ยงเขาได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ ก็ดาก็จะสอนให้เขาอยู่ในห้องโดยที่ว่าไม่เสียงดัง แต่ในห้องก็จะมีโทรศัพท์ มีโน้ตบุ๊กนะคะ มีโน้ตบุ๊กไว้ให้เขา เมื่อก่อนนี้มี iPad นะคะ ตอนนี้ iPad คือรุ่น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 มันรุ่นล้าสมัยแล้วนะคะ ก็เลยซื้อซื้อแล็ปท็อปให้ ซื้อเป็นโน้ตบุ๊กให้ เขาจะได้ทำเอาไว้ทำรายงานทำเกมทำทำวิดีโอได้นะคะนี่เดี๋ยวแกะให้เขาก่อน เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ แกะให้ดู จะนิ่มหน่อย ของดาก็มีนะคะ อันนี้สีนี้กำลังดีเลยนะคะเนี่ย มีของน้องเอวา นุ่มนะนุ่มนะคะ ผืนนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ เท่ากัน ของอันนี้ของดา ดามีสือสองผืนแบบนี้เอาไว้ที่บ้านอันนึง ไว้ที่นี่อันนึง อันนี้ให้น้องเอวาเดี๋ยวไปให้เลย เดี๋ยวรอแป๊บนึง You nice. Make sure you clean your hand, yeah? Make sure leave your blanket inside. Don't leave it near the heat, okay? Yeah. Bin bag ด้วยลูก Keep away from bin from the from the heat, okay? เราก็ได้น้ำหอมให้น้องเอวานะคะอันนี้ น้ำหอมเอาไว้สเปรย์ในร้านนะคะ น้ำหอมนี้จะสเปรย์ไว้ในร้านนะคะนี่ for the salon this one อันนี้จะเป็นของที่ร้านนะคะ แยกบิล คือถ้าสมมุติว่าเรากินอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย เราต้องสเปรย์ให้กลิ่นมันจะ sweet นิดนึง ก็เลยเอาไว้ในห้องนู้นด้วย ห้องนี้ด้วยนะคะ อืม หอมนะคะ หอม เดี๋ยวไว้สเปรย์ ไว้สเปรย์ที่ร้านนะคะ เวลาเรา คือกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินข้าวในร้านหรือ กลิ่นแบบ กลิ่นไม่ควรประสงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถสเปรย์ได้ ก็ทำให้ร้านมันหอม มัน refresh นะ refresh ในในร้าน แล้วก็มี ตัวนี้ก็เป็นผ้าถูพื้นนะคะ ไม้ถูพื้น ต้องพอดีมันหักนะคะ มันเสียก็เลยดาซื้อต้องซื้อใหม่ใหม่ทั้งไม้ ยกมา แล้วก็มีสไลด์นะคะ <coughs> ที่ต้องใช้สไลด์เพราะว่าเราทำงานกับน้ำมันนะคะ ต้องใช้สองขวด เพราะว่าหนึ่งคือใช้สบู่ล้างมือไม่ไม่หมดนะคะ น้ำมันเวลาเราทำงานกับน้ำมันเราต้องใช้ตัวนี้ We need to use this one to clean all the oil you know on on my arm after use after massage so this is really good one แล้วก็ spray for air you know around the room น้ำมันที่ซื้อที่ใช้นะคะตัวนี้สองปอนด์เก้าสองปอนด์สามเก้า baby oil for any any type of skin ต้องใช้ baby oil เพราะว่าบางคนเขาแพ้นะคะ เราไม่สามารถที่จะใช้น้ำมันแบบน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะแพงเกินไป ถ้าเราใช้ baby oil มันเข้ากับทุกคนนะคะ แล้วกลิ่นเขาก็โอเค กลิ่นดีมาก กลิ่นคือแบบเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ใช้เทียนตัวนี้นะคะสำหรับไว้จุดตะเกียงจุดจุดเอ่อ for For essential oil แล้วก็ได้ for mop the floor clean the floor สำหรับละเอ่อถูพื้น ไม่มีอะไร แล้วก็มีผ้าเปียกสำหรับหลายอย่างนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะจัดจัดเก็บ ไม่รู้ลูกค้าจะมาไหมเหลืออีกสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บของนี่หกนาที เราจะเก็บของ เพราะว่ามันอันนี้ก็เลยได้สี่ขวด เดี๋ยวต้องไปใหม่นะคะ ต้องไปใหม่ Need to go again. It's not enough. สี่ขวดก็ได้สักประมาณครึ่งเดือนอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเผื่อไว้เผื่อยุ่ง ใครที่มีปัญหาปวดเรื้อรังนะคะ ปวดกล้ามเนื้อเรื้อรัง ไปนวดไว้นะคะ จะได้อาการดีขึ้น แล้วก็จะลบนิดนึง เดี๋ยวรอให้น้องเอวากินก่อน แล้วค่อยให้น้องเอาไปสักขวดหนึ่งเดี๋ยวดูบุ๊กโอเค <coughs> คนนี้ไม่มา คนนี้พรุ่งนี้หยุด ยี่สิบสามโอเค คนนี้เสร็จก็ดาก็จะกลับบ้านเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีบุ๊กแล้ว แล้วก็การที่เราใช้ไฟที่นี่นะคะ ต้องประหยัด คือมันจะช่วย save ตัวเราเอง save business ให้เราได้นะคะ ถ้าไม่ประหยัดก็ ก็ลำบากตัวเราเองนะคะ ค่าแรงก็ต้องเอามาจ่ายเป็นค่านู้นค่านี้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายบางทีมันเราพยายามไม่ให้มันบานปลายนะคะ ทำยังไงให้ร้านมันประหยัดที่สุดนะคะ ที่นี่ บางที่เขาประหยัดมากเลยนะคะ บางที่ บางที heat เขาก็ไม่เปิดนะคะ บางที่หนาวมาก ถึงเปิดแล้วก็แพงนะคะ เป็นแก๊สเป็นอะไรอย่างเงี้ยแพงที่นี่มีแต่ไฟ แล้วเราสามารถ control ได้ อย่างห้องดาก็ต้องเปิดเอาไว้นะคะ เปิดเอ่อ heat เอาไว้ เพื่อที่จะให้ห้องอุ่นนะอุ่นสำหรับลูกค้าเวลามานวดแล้วจะได้ไม่ คือจะได้ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ จะได้อุ่นนะคะ ไม่หนาว อืม โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่มา review สินค้าที่เราซื้อใช้ในร้าน ก็น่าจะหมดไปประมาณเท่าไหร่ สามสิบสอง ปอนด์ก็พันกว่านะคะ พันกว่าบาท ยี่สิบห้า ปอนด์ก็พันหนึ่ง สามสิบก็ประมาณพันกว่าค่ะ พันกว่าบาท พันกว่าบาท นี่แค่ของใช้นะคะ นี่แค่ของใช้ แต่น่าสิ่งที่เหลือที่ดาจะต้องซื้อ น่าจะเป็นน้ำมันเพิ่มนะคะ น้ำมันเพิ่มภายในเดือนนี้ กระดาษน่าจะมีแล้วนะคะ น่าจะพอ น่าจะพอสำหรับเดือนนี้ ต้องพวกนี้ของพวกนี้ต้องซื้อทุกเดือนนะคะ ทุกเดือน อย่าง essential oil เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย พวกเทียนอย่างเงี้ย ต้องซื้อเป็นประจำทุกเดือน พวกนี้ต้องใช้ แล้วก็พยายามประหยัดค่าไฟ ค่าไฟเดือนที่แล้วก็ร้อย ร้อยหนึ่งปอนด์นะคะ ถือว่าไม่แรง ถือว่าไม่แรงมาก ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ประหยัดไฟให้มาก แล้วก็แล้วช่วงนี้ก็เริ่มจะอากาศเริ่มดีแล้วนะคะ อาจจะอากาศเริ่มดีแต่ก็ยังมีชื้นในห้องนะคะ ข้างในจะชื้น ที่นี่จะเย็นนะคะ จะชื้นดาก็เปิด เอ่อ ปิดผ้าม่านบางครั้งเวลาไม่มีลูกค้าดาก็จะปิดผ้าม่านเอาไว้ แล้วที่นี่เก็บ เก็บอุณหภูมินะคะ แต่ว่าในห้องนั้นก็ยังเย็นอยู่เนาะ ก็เลยซื้อ เอ่อ bean bag กับ กับผ้าห่มให้น้องเอวานะคะ เขาจะได้มีความสุขนะคะ มี happy ที่มาได้มาร้านนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะไม่อยากมาแล้วมันจะทำให้เราไม่ได้ทำงาน You okay? โอเค เดี๋ยว you มาเอาสเปรย์ไปฉีด เอ่อ bean bag ด้วยลูก ฉีดในห้องด้วย Are you done? Are you done? Are you clean your
Don't forget, like, spray.
อ่ะ you can spray it. You can spray it. โอเค คลิปนี้ก็สิบกว่านาทีเดี๋ยวจะเบื่อกัน เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย